สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรัก เอ้ย ขอโทษค่ะ ดวงทั่วไปนะคะ ไตรมาสที่สี่ ของชาวราศีตุลค่ะ ผู้ที่มีราศีลัคนานะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยาและ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ อย่างที่ปูย้ำกันทุกคลิปเนาะ ว่ามันเป็นดวงทั่วไปไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ อยากให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ สำหรับชาวราศีตุล ตุลจ๋า ปูว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก อิ่มเอมใจแล้วแหละ มันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้มันก็เลย ปัจจุบันนี้มันก็เลยเป็นช่วงของการที่คุณกำลัง เขาเรียกว่า เอ่อ เก็บเกี่ยวผลผลิตสร้างผลงานนะคะ เพื่อที่จะแบบคุณจะรู้สึกขยันมากในช่วงเวลานี้นะ หลายคนนี่จะทำงานในสิ่งที่ตัวเองถนัด อาจจะเป็นช่างฝีมือ หรืออาจจะมาเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ เขาเรียกว่าอะไรนะ แฟชั่นดีไซเนอร์ เป็นดีไซเนอร์ เป็นคุณครู เป็นครูบาอาจารย์ เป็นเอ่อแพทย์อะไรอย่างนี้ก็ได้ คือคุณจะใช้ทักษะวิชาชีพอะค่ะ อยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ คุณรู้สึกว่าช่วงนี้มันลงตัวมากๆกับการที่คุณจะทำอะไร แล้วก็เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยว ผลผลิตที่ที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การงานก่อน การงานนะคะ หลายคนน่าจะมีการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นเนาะก่อนหน้านี้ในช่วงแบบประมาณกลางปีที่ผ่านมาหรือว่าต้นปีกลางปีนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนงานกันเกิดขึ้นแหละ แล้วมันก็มาทำงานในองค์กรที่มันใหญ่มั่นคง หลายคนน่าจะเป็นข้องเกี่ยวกับต่างประเทศไหมคะ หรือองค์กรที่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรือองค์กรมหาชน หรือว่าเป็นแบบทหารตำรวจ อะไรที่มันมั่นคงเป็นข้าราชการอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเออมันก็มั่นคงดี แล้วคุณก็สามารถที่จะแบบ เอออยู่ที่นี่ได้ยาวๆ เพื่อที่เขาเรียกว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวไปกับที่นี่ ไม่มีความแบบ กังวลใจอะไรแล้วอะค่ะ การเงินเงินเดือนก็ดี แล้วก็มีความสุข มีความแฮปปี้นะคะ มากๆที่ที่ได้อยู่ที่นี่เนาะ มันจะมีความของการที่คุณรู้สึกได้เลยว่าตัวเองอะโชคดี แล้วมันคุณก็คาดหวังได้เลยว่าในปลายปีนี้คุณน่าจะได้รับโบนัสก้อนโต มันจะมีเงินตกเบิกหรือมีเงินโบนัสหรือว่ามีเงินเอออะไรสักก้อนนึงเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบ ว้าวมากๆ แต่ทีเนี้ยอะไรมันชีวิตนี้ค่ะ มันไม่มีอะไรง่ายหรอก เอาจริงๆ ในช่วงสามเดือนนี้มันจะเป็นช่วงของการที่คุณอาจจะต้องเร่งสร้างผลงานนะคะ อืม เพราะว่าผู้ใหญ่เองเขาก็เริ่มจับตามองคุณเนาะ เขาก็จะเริ่มจับตามอง เริ่มแบบ เขาเรียกว่า เออ เพื่อที่ ประเมินผลงานคุณ อ่ะ จับตามองเพื่อประเมินผลงานคุณ หรือเป็นช่วงของการที่ ผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ที่เขาแบบ เป็นผู้บังคับบัญชาคุณเนี่ย เขาอาจจะเริ่มแบบ ป้อนงานคุณเข้ามานะคะ แล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าในสามเดือนนี้จะเป็นช่วงที่งาน งานหนัก งานเยอะมากๆ ใจคุณสู้ แต่ของ แต่บางครั้งอ่ะมันก็รู้สึกน้อย เพราะว่าคำพูดของหัวหน้าคุณนี่แหละที่เป็นคำพูดที่แบบว่า เขาเรียกว่าเฉียด ฉึกใจมากนะคะ ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ จะเอายังไงดี เพราะตัวคุณเองคุณก็เป็นคนแรงเหมือนกัน นึก มีคุณก็เป็นคนที่มีเหตุมีผล แล้วคุณก็ทำงานเป็นระบบ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่เถนตรง แล้วมาเจอกับคนที่เจ้า เจ้าจู้จี้จุกจิก เอาแต่ใจ หรือเป็นคนที่แบบคอยจับผิดคุณจนคุณรู้สึกไม่สบายใจเนี่ย คุณก็เริ่มแบบ ระส่ำระสายละว่าจะเอายังไงต่อไปดีนะคะ มันก็จะมีความไพ่มันก็ออกมาเลยว่า ช่วงท้ายๆปีเนี่ยมันจะมีความคิดมากเกิดขึ้น มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ ไม่สบายใจ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ที่นี่ต่อหรือว่าจะย้ายงานนะคะ ชาวราศีตุลปูอยากให้ระวังในเรื่องของความคิดมากๆ มันมีไพ่ของความเครียดวิตกกังวลความคิดมากเกิดขึ้นถึงสามใบนะคะ แล้วก็อยากให้คุณแบบ ระวังในเรื่องของการนอนไม่หลับ การ คิดมากเกินไป คิดล่วงหน้า การวิตกจริตอย่างนี้นะคะ มันจะมีบางอย่างที่มันผิดพลาดเกิดขึ้นจนทำให้เจ้านายคุณต้องมาคอยแบบจับผิดคุณน่ะ แล้วทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่โอเคกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น จนเก็บไปแบบคิด คิดตลอดเวลา คิดลบ แล้วเป็นพลังงานที่ ที่คิดลบมากๆนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำ เอ้ย ขอ ขอโทษค่ะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจของตัวเองนะคะ มันก็จะเป็นช่วงของการที่คุณก็รู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่คุณทำคือออเดอร์เข้ามามันหลั่งไหลเข้ามามากเนาะ ออเดอร์เข้ามามีการที่แบบมั่นคงในเรื่องของ ของ ของเงิน มีกำไร มี เราได้จับตัวเงินเยอะ ทำอะไรออกไปลูกค้าก็ชอบ จับลูกค้าต่างประเทศได้ด้วย มีความรู้สึกมั่นคงในระดับหนึ่ง หรือบางคนที่เพิ่งเริ่มมาเนี่ย เราก็มีความรู้สึกมั่นใจได้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอ่ะ มันมีความมั่นคงนะ เราสามารถที่จะแบบเติบโตได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งประมาทนะคะ เพราะว่ามัน มันจะมีปัญหาเข้ามาในช่วงสามเดือนนี้เนี่ย มันจะมีปัญหาเข้ามา เป็นปัญหาจุกจิก เป็นปัญหาเกี่ยวกับเออ ระบบการจัดการงานนะคะ การรับออเดอร์ เออ การที่เป็น เกี่ยวกับบุคคลก็ได้อะเป็นผู้ชาย ที่เขาเข้ามาจุกจิกกับเรามากเกินไป หรือว่าเป็นเรื่องของการที่สัญญาข้อสัญญาที่มันหละหลวมนะคะ มันเลยทำให้ ให้เราต้องคอยตามไปแก้ แก้ แก้ปัญหาพวกนั้นจน จนท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเคย เคยมั่นใจมาก่อนหน้านี้ค่ะ มันก็จะถูก drop ลงไปนะคะ แล้วมันจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้ในทุกๆวันจนคุณแบบหมดกำลังใจที่จะไปต่อเลยเนาะ ทีนี้ก็เลยอยากให้คุณนะคะ คุณตุลเนี่ยใช้สติแล้วก็มี ใช้สติ มีสมาธิเหรอ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ควบคุมความคิดของตัวเองให้ได้ แล้วค่อย ค่อยแก้ปัญหาไปตาม ไป ไปแต่ละข้ออะค่ะนะคะ อย่าไป จับทุกอย่างมารวมกันนะ เพราะว่า มันก็จะเหมือนกับคนที่ทำงานประจำเลย ในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปี โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกับธันวาเนี่ย ตุลาพฤศจิธันวาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นช่วงที่ ที่คุณจะมีภาวะอารมณ์ที่ ที่คิดมากมากๆนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับ แล้วก็จมอยู่กับความเครียดนั้นนะคะ แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้ปรึกษาคุณพ่อนะคะ หรือไม่ก็ปรึกษาผู้ใหญ่ที่มี ที่เราให้ความเคารพยำเกรงเขานะคะ เขาจะให้ความช่วยเหลือเราได้ ให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดี แต่ต้องเป็นผู้ชายนะ จะไม่ใช่ผู้หญิงนะคะ อืม ระวังส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ย ไพ่ที่เห็นก็จะเห็นในเรื่องของความเครียดแหละนะคะ พอเราเครียดปุ๊บเรานอนไม่หลับมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของความดันตามมา และหลายๆคนก็อาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่างานเยอะงานหนักจริงในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีนะ แล้วก็ระวังอย่าไปเก็บคำพูด หรือไปเก็บการกระทำอะไรที่มันไม่ได้มีผลประโยชน์กับงานเนี่ยมาเป็นอารมณ์หรือเก็บมาคิดเด็ดขาดนะคะ อะไรที่มันผิดพลาดเราก็แก้ไขไป อะไรที่มันละหลวมเราก็แก้ไขให้มันกระชับขึ้นนะคะ ก็คือไพ่มันเนี่ยเป็นในเรื่องของ ของการใช้สติปัญญาใช้ วิจารณญาณนะคะ ในการแก้ปัญหามากกว่าที่จะใช้อารมณ์ นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเริ่มต้นกันที่คนโสดเนาะ คนโสด นิยามคนโสดของปูก็คือคนที่โสด โสดสนิท โสดจริงๆ โสดแบบไม่มีใครเลยนะคะ คุณก็จะอยู่ในช่วงของการที่ move on มาได้แล้วแหละ อืม คุณจะ move on มาได้แล้วนะคะ ในที่ผ่านมาเนาะ หรือว่าคุณก็อยู่ในช่วงของการที่แบบ อ้าว คุณก็ตอนนี้ก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความแบบมั่นคงในระดับหนึ่ง มีความแบบชิลๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าทีนี้อยู่ดีๆ มันก็จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามา อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนาก็ได้ เป็นคนที่อายุเยอะกว่าเรามากๆก็ได้ เขาจะเป็นคนที่รูปหล่อเพราะรวย เป็นคนที่สายเปย์นะคะ พูด พูดเอาอกเอาใจ ไม่ใช่พูดสิเขาเรียกว่าเป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่ง เป็นคนที่เรียกว่ามีลักษณะของการเป็นผู้นำค่อนข้างสูง เราจะรู้สึกแพ้กับคนคนนี้มากๆ เข้ามาแล้วทำให้เราแบบรู้สึกเลยว่าเราอะ <laughs> โชคดีจังเนาะ อาจจะด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีฐานะดี หน้าตาดี เออ เป็นคนที่เอาใจเก่ง แล้วก็เป็นคนอาจจะเป็นคนต่างชาติแหละ ดูจากไพ่แล้วเนี่ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบอาจอยากเปิดใจให้กับคนคนนี้ แต่ไพ่บอกว่าอยากให้คุณระวังไว้หน่อยนะ ว่าบางทีเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ เพราะว่าไพ่มันจะเป็นลักษณะของการที่ ในสามเดือนนี้คุณจะได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าเขาไม่ได้เป็น ถ้าเขาไม่ได้มีเจ้าของแล้วเนี่ย ก็ปูอยากให้ระวังในเรื่องของ การใช้อารมณ์ หรือการที่ความรุนแรง ในในความสัมพันธ์นะคะ มันจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการทำร้ายร่างกาย หรือจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกโดยว่าคุณเหนื่อยมากๆในความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็ไม่แน่ใจ นะคะว่า ว่าจะไปต่อดีไหม เขาเข้ามาในลักษณะของเหมือนตอนต้นๆเข้ามาก็เป็นลักษณะผู้ชายใจดี ใจกว้าง แต่พออยู่ๆไปปุ๊บ เขาจะเริ่มแสดงความเป็นเจ้าของและควบคุมเรานะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็ลังเลใจ ไพ่ engagement เป็นไพ่ที่เข้ามาบอกได้เลยนะว่าเขาเข้ามาค่อนข้างจริงจัง จริงจังมากๆ หลายคนจะเจอกับคนที่จริงจังมากๆ แล้วสามเดือนนี้คือแบบเขาขอแต่งงานเลยอย่างนี้ก็มีนะ แต่ด้วยความที่คุณก็เป็นคนที่แบบคุณเก่งอยู่แล้วอะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้สามเดือนมันก็เร็วไป มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบเออไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราจะ say yes กับคนคนนี้ดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือหลายๆคนก็ ระวังเนาะว่าเขาอะจะมีคู่มั่นของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วทำให้เราตกกลายเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ของปูคำ คำนิยามของคนที่มีคู่ของปูก็คือคนที่มีคู่กรณีนะคะ ในทุก status เนาะจะเป็นคนคุย เออเป็นแฟน เป็น คู่มั่น หรือเป็นคู่แต่งงานอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ที่ผ่านมา เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะชาวราศีตุลว่าเราเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกแล้วมี บรรทัดฐาน มี standard ของเราเนี่ย เป๊ะมาก มันเลยทำให้คนที่อยู่ด้วยกับเราอ่ะเขารู้สึกอึดอัด แล้วเขาจะมีความรู้สึกของการที่แบบเจ้ากี้เจ้าการของเราอย่างเงี้ยนะคะ มันเลยทำให้ตรงนี้แหละมันเป็นปัญหาในการห่างกันไปสักพักหนึ่งหรือมีปัญหาที่ปากปากเสียงทะเลาะกันนะคะ แต่ว่าในใน ในสามเดือนนี้เนี่ยมันจะมีการปรับความเข้าใจกัน ส่วนหนึ่ง ปูมองว่ามันจะมีการกลับเข้ามาคืนดีกันนะ ถ้าไม่ได้คืนดีกันนั่นหมายความว่า เออ ขอโทษค่ะ เอาใหม่ <laughs> ปูจะบอกว่าถ้าสำหรับคู่ที่ไม่ได้มีปัญหา มันก็จะเริ่มมีปัญหามาแล้ว เพราะว่าเขาจะเริ่มทนกับพฤติกรรมที่ ที่เรียกว่า เออ จุ้จี้จุกจิกของเราไม่ได้ เขาจะมีการแบบเถียง เขาจะมีการเถียง มี การเรียกร้องสิทธิ์ของเขาเกิดขึ้น พูดง่ายๆว่าเริ่มมีปากมีเสียงอะไรอย่างนี้เนาะ เออ นะคะ แต่สำหรับหลายคนที่มีการห่างเหินกันไปเนี่ย เขาก็จะกลับมานะคะ แต่ว่าเขาก็จะเรียกร้องสิทธิ์ของเขาเท่านั้นเอง มันจะเป็นช่วงของการที่วัดใจกัน สามเดือนเนี้ย จะเป็นช่วงของการที่วัดใจกันเลยว่า เออ ใคร จะยอมอ่อน ในความสัมพันธ์นี้ได้มากกว่ากัน เพราะว่ามันจะเป็นไพ่ของการที่จากที่เขาเคยแบบ ยอมคุณมาตลอด ในช่วงสามเดือนนี้มันอาจจะมีการที่ไม่ได้ยอมกันแล้ว อย่างเงี้ย แล้วมันทำให้คุณคิดมากว่า เอ๊ะ ทำไมเขาเปลี่ยนไป ทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ แล้วคุณก็แบบ overthinking ไปกันใหญ่นะคะ ก็หมายถึงว่ามีความคิดมากไปกันใหญ่ สำหรับคนที่แบบห่างเหินกันไปแล้วเขากลับเข้ามาเนี่ย เขาก็จะแบบ นั่นแหละ กลับเข้ามาในรูปแบบที่ ที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบอดน้อยใจ อดคิดมาก อดแบบอะไรอย่างนี้ไม่ได้ แต่ถามว่าเขา เขาไม่มีมือที่สามไหม ปูมองว่า มันได้ไพ่ High Priestess เนาะ กับได้ไพ่ The Moon เข้ามา ไพ่มันก็ไม่ได้ขึ้นนะว่าการว่าเขาจะมีมือที่สามหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นไพ่ของการที่เขาจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่มันเปลี่ยนไป และทำให้คุณคิดมากในพฤติกรรมนั้นไม่ได้ ได้ไพ่ Trust อ่า ไพ่บอกว่า อยากให้เชื่อใจเขานะคะ อย่าเพิ่งไปหวาดระแวง อย่าเพิ่งไปจับผิด หรือว่าอย่าเพิ่งไปแบบ เออ ในไพ่ Trust เห็นกันเนาะ ก็คืออย่าเพิ่งไประแวง อย่าเพิ่งไปจับผิด อย่าเพิ่งไปแบบ คิดอะไร ไปก่อนนะคะ ถ้าเขาพูดเขา จริงใจหรือเขาแบบแสดง อะไรออกมาเนี่ย ก็อยากให้รับฟังเขาและลองเปิดใจเชื่อใจเขาดูนะคะ อืม เพราะว่ามันเป็นไพ่ของการที่ปิดกั้นความคิดค่อนข้างเยอะสำหรับชาวราศีตุลนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง มันจะมีภาวะของการปิดกั้นปิดใจ แล้วก็การหวาดระแวงเกิดขึ้น โดยที่ตัวเขาเองเขาก็พยายามที่จะแบบแสดงความจริงใจให้เห็นแล้วแหละ แต่ว่ามันก็เหมือนกับ พอเราไม่เชื่อเขาเราจับผิดเขาอะ ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน มันก็เลย ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีขึ้น ทั้งๆที่ปุ่มก็มองแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ได้เลิกกัน มันก็ยังไม่ได้ไปไหน ก็ยังอยู่ตรงนี้แหละ เพียงแต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกความคิดของเราเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบไปไปแล้วนะคะ คิดไปล่วงหน้าแล้ว ก็สำหรับชาวราศีตุลก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ดวงความรักต่างหากเนาะ แล้วก็ดวงรายเดือนนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ